กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งเดินทางมาหาตัวเลขครับ FC เนาะ เจอของดีเข้าไปจะๆจังๆครับ FC สงสัยสิแตก3ตัวละครับงวดนี้เนาะครับเนาะวันที่1มิถุนายนพศ2567ครับนี่ตอนนี้อยู่กลางทางครับ มีเต่าครับ FC เจอเต่าเนาะครับเนาะ เดี๋ยวขอ ดับเครื่องรถไว้ก่อนครับ เสียงมันดังเขา ครับ ดับไว้ก่อนครับ FC นี่เป็นทางแยกตัวครับนี่ มาวัดครับ FC มาทำบุญเนาะครับเนาะ มาหาโชคหาลาภไปฝาก FC มีเต่าตัวหนึ่งครับลัดทางครับ ขวางทางไว้มาเจอพอดีครับ สงสัยเพิ่นสิให้โชค เนาะครับฝนตกลิ้นครับ FC ฝนตกลิ้นนี่ ฝนกำลังตกลิ้นครับ โชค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  เดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ จะให้เบิ่งตัวเลขในกระดองเต่าเนาะครับ นี่ ว่าสิเห็นเลขตัวใดแน่ หรือสิมาทะเบียนรถบ่าวแอมบ่ นะครับ FC เดี๋ยวขอเอา ไปฮอดบ้านแล้วจะ ล้างน้ำออกซิดีๆจักหน่อยเนาะครับเนาะ ล้างน้ำออกแล้วก็ จะเบิ่งเลขครับ เดี๋ยวเบิ่งก่อนมีอิหยังอยู่บ่ในนี้ บืนขึ้นมาแต่ไสล่ะนี่ เนาะ เดี๋ยวสิให้ FC เบิ่งไปนำกันว่าไผสิเห็นตัวใดครับ แต่ยันเพิ่งขอไปล้างน้ำออกซะก่อนครับเปื้อนดินเนาะครับ FC นี่ละทะเบียนรถบ่าวแอมเลาะทุ่งครับบบ2945เนาะครับเนาะ มาขวางทางครึ่งหนึ่งเว้นสงสัยเพิ่นสิบืนลงน้ำหมองนี้ล่ะครับนี่ สิบืนมาลงน้ำหรือสิบืนไปไสล่ะบ่ทราบครับ เดี๋ยวสิให้เบิ่ง ตัวเลขจักหน่อยเนาะครับเนาะเพื่อเป็นแนวทางครับ ไว้นี่ก่อนอยู่นี่ซะก่อน เนาะครับเดี๋ยวจังสิ นำมาปล่อยอีกเทื่อนึงครับ ฮอดบ้านเดี๋ยวสิ ให้เบิ่งตัวเลขในกระดองเต่าครับ FC ว่าสิได้ตัวใดเนาะครับเนาะ แต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเลาะทุ่งนำครับ กำลังเดินทางกลับบ้านครับ ครับผมท่านผู้ชม สวัสดี FC อีกครั้งหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เป็นเรื่องบังเอิญครับ เต่ามาลัดทางเนาะครับเนาะไปหาเลขมาฝาก FC ครับ เจอเต่าข้างทาง ตอนนี้ก็ถึงบ้านบ่าวแอมแล้วครับฮอดบ้านบ่าวแอมแล้วครับนี่เป็นบ้านบ่าวแอมเนาะครับท่านผู้ชม เต่าอยู่ในรถพุ่นล่ะครับ FC เต่านำโชคครับเต่าตัวนี้ เป็นเต่าคำเต่าคูนเนาะครับท่านผู้ชมสิเห็น2ตัวหรือ3ตัวครับไปเบิ่งพร้อมๆกันครับ FC เนาะว่าสิมีตัวใดครับ ครับผม อยู่ทางในพี่ครับเต่านำโชคครับ สามตัวจะๆเนาะครับเนาะ ไปใช้ระบาด ทางพี่ครับ ฝนตกลิ้นเนาะครับเนาะเพิ่นขึ้นมาครับนี่ สิเห็นเลขตัวใดเนาะครับเนาะ FC เดี๋ยวเขามาทางโฮมก่อน อาจจะมาทะเบียนรถบ่าวแอมก็ได้เนาะครับ หรือสิมาทะเบียนรถบ่บบ2945ครับ FC นี่แหละครับ รถคำคูณครับ FC ขี่ไปหาเลขมาฝาก FC กับขั้นนี่แหละครับ เนาะครับเนาะ อาจสิมาทะเบียนก็ได้ครับ สิเป็นตัวไหนครับเด็ดๆครับมาซองเบิ่งน้ำกันครับ สาธุสาธุสาธุเนาะครับเนาะ อาจสิมี3ตัวหรือ2ตัวล่ะครับ FC ในกระดองนี่ก็จะบ่เห็นเนาะครับ ต้องเอาทางพี่ ต้องง้ายขึ้นเบิ่งทั้งท้องทั้ง กระดองมันติทั้งหลังเต่านี่บ่สิบ่เห็นนะครับ เดี๋ยวนะครับเด้อ คันถ้า FC เห็นตัวใดก็คอมเมนต์บอกบ่าวแอมเลาะทุ่งนำเนาะครับเนาะ เบิ่งชัดเจนเนาะครับ FC ตัวนี้คือเลข5แท้ล่ะนี่5บ่นี่เดี๋ยวเด้อครับเด้อ ขอโทษขออภัย เดี๋ยวเอาใหม่ก่อน นี่5บ่ครับนี่เลข5บ่นี่ แต่อยู่ข้างในนี่07ได้ FC นี่07นี่เลข7 075ก็ได้ครับ075ครับ อันนี้เป็นเลขอิหยังนี่ นี่ เลข5คือกันบ่ครับนี่5ละครับนี่5มาแล้ว ข้างในนี่เป็นเลข0 075เนาะครับเนาะหาเลข2ตัวครับ FC 3ตัวบ่าวแอมเลาะทุ่งเห็น075ลองหมุนมาทางผีลองเบิ่ง เอาเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่ง สิจ้องให้ FC เบิ่ง นิ่งๆเนาะครับเนาะ แต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเลาะทุ่งนำครับ FC 075 075ครับ ตัวนี้เป็น15เพราะ FC นี่ขีดลงมานี่เป็นเลข1เลข5นี่150ก็ได้ครับ เดี๋ยวสิเก็บเพิ่นไว้ก่อนเนาะครับเนาะเก็บเพิ่นไว้ก็จนฮอดเลขออกพุ่นล่ะ จังสิเอาไปปล่อยครับ เอา075ครับ FC หรือว่า15ก็ได้เนาะครับเนาะ15 150ครับ ถ้าคันถ้าเบิ่งหลายก็สิเป็นหลายตัวเด้นี่ขีดมันจังสิคือเลข1นี่ ขีดมันสิเป็น11ก็ได้ ครับ เดี๋ยวจะเอาผักบุ้งให้ เดี๋ยวจะเอาผักบุ้งให้เพิ่นมากินบัดนี้ ครับผม FC เนาะครับเนาะตัวเลขก็คือ 0นี่ครับนี่075ครับ075เลข2ตัวนี่เป็น มันก็ตัดเลนคือเก่านี่ครับ15คือเก่า หรือว่า150บ่ เอาครับเอาตามนี่แหล้วเนาะครับ FC เนาะครับเนาะ075 075แล้วก็อีกตัวหนึงครับเป็น150 150ครับงวดวันที่1มิถุนายนพศ2567ครับขอให้มีโชคใหญ่ครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งกศิลา FC ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ แต่อย่าเพิ่งไปใส่ FC บ่าวแอมเลาะทุ่งสิพาไปเบิ่งของดีครับ มีของดีมาฝาก FC เนาะครับเนาะไปรับชมเบิ่งของดีกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ ครับ